กลับมาอีกครั้ง สนุกกว่าเดิม ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในเทศกาลทับกวางคาวบอยซิตี้ ครั้งที่ 5 21-23 ธันวาคมนี้ มาดู มาดม มาชม มาชิม ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองทับกวาง มาชมพิธีเปิดขบวนพาเหรดจากเหล่าคาวบอย คาวเกิร์ล และอินเดียนแดง พร้อมเทคนิคพิเศษสุดตระการตา มาชิมอาหารอร่อยนานาชนิดที่คัดสรรมาให้ได้ลิ้มลอง มาดูคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินชั้นนำ ศุกร์ 21 ธันวาคม พบหินเหล็กไฟ
ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาด ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
เสาร์ 22 ธันวาคม พบมาลีหัวหน้า
เรือรักกระดาน คลื่นสาดในทานมายา
อาทิตย์ 23 ธันวาคม พบเจเจตริน
ท่าทางจะเอาไม่อยู่ น่ากลัวจะดูไม่จืด หัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้
และสนุกกับกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมแต่งกายสไตล์คาวบอย มาดู มาดม มาชม มาชิม ในงานทับกวางคาวบอยซิตี้ ครั้งที่ 5 21-23 ธันวาคมนี้ จัดโดยเทศบาลเมืองทับกวาง ร่วมสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
บอยอาหารอร่อยถูกปาก
โค้ก
ของกินหลายหลากรอให้คุณมาเลือกสรร